สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ นานแล้วนะคะที่เราไม่ได้มานั่งเมาส์นั่งคุยกันนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าประสบการณ์การทำศัลยกรรมบนใบหน้าของเรานะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ผักบุ้งเธอทำศัลยกรรมหรือเปล่า ทำหรือไม่ทำ เอ๊ะ จมูกนั้นตานั้นปากนั้นทำหรือเปล่า ทำหรือไม่ทำ อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยกันนะคะ โอเค เริ่มต้นมาจากตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่มีดั้ง เข้าใจว่าที่มีอยู่เนี่ยมันสวยงาม มันดีแล้ว ก็คือการมีดั้งก็คือมีกระดูกตรงนี้ไง จบ แต่ละคนมีกระดูกสูงต่ำไม่เท่ากัน เสร็จแล้วทีเนี้ยมันมีอยู่ยุคหนึ่งอ่ะ มันเป็นยุคที่แบบวัยรุ่นน่ะนะ เขาจะชอบอัพไดอารี่นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ชื่อว่า Story Thai หรือ Thai Story เนี่ยแหละ เออ ซึ่งแบบเป็นเว็บไซต์ที่แบบงงมาก คือประมาณว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะไปอัพเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของคุณ คุณจะต้องเสียตังค์เพื่อให้คุณสามารถมีพื้นที่ออกสื่ออัปเดตเรื่องราวว่าวันนี้ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันไปโรงเรียนยังไง เออ แล้วก็จะมีคนเข้ามาอ่านไดอารี่ของคุณนะคะ เราก็เห็นว่าเออเขาก็หน้าตาน่ารักกันดีเนาะ ส่วนมากคนที่จะมีไดอารี่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพวกเด็กสยาม เป็นเด็กคอนแวนต์อย่างเงี้ยค่ะ เป็นทอมดี้ เราว่าตัวเราก็แบบก็พอตัวนะอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะสู้เขาได้นะ ความสวย ถึงแม้ว่าเราจะแบบสวยแบบภูทร ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นเด็กสยาม เป็นเด็กปริมณฑล เวลาเราถ่ายรูปอะเราก็เลยเอารูปเขามาดูเว้ย แล้วก็แบบเทียบกัน สม- สมมติว่าเขาถือปากกาแบบเนี้ย เราก็แบบเออเอาปากกามาถืออย่างเงี้ย สมมติว่าเขาทำลิ้นแบบเนี้ย เราก็ทำลิ้นแบบเนี้ย แบบคือทำตามเขาใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยมันมีอยู่รูปหนึ่งอะเขาอะถือแป้งตลับใช่ไหมอย่างเงี้ย แล้วก็หันข้างอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำตามเว้ย แชะตั้งกล้องถ่ายรูป แล้วพอมาดูอ่ะ เฮ้ย ทำไมเราไม่เหมือนเขาวะ ทำไมหน้าเรามันเด๋อด่า เรา เราไม่เหมือนตรงไหน แล้วว่าเราก๊อปปี้หมดทุกอย่างแล้วนะ อ่ะ ก็ไล่ดู หล่อนมีคิ้ว ฉันก็มีคิ้ว ตา หล่อนใส่ big eye ฉันก็ใส่ big eye นะ ณ ตอนนั้นนะ ก็ไล่ลงมา จมูก อ๋อ พอหันข้างถ่ายอย่างเงี้ย ของเรามันวบ วบไปแบบเนี้ย แต่ของเขามันเป็นแบบขึ้นมา เป็นตัว L แบบเนี้ย อ๋อ นี่เองที่เราแตกต่างกัน แล้วเราก็เริ่มมาเข้าใจว่า หุย นี่ฉันเป็นคนไม่มีดั้งหรือนี่ ตายแล้วทำยังไงดีเนี่ย แบบตอนนั้นรู้สึกเหมือนเหมือนตัวเองพิการ เหมือนประมาณว่าถ้ามีเกณฑ์ทหารผู้หญิงดิฉันจะต้องเกณฑ์ทหารไม่ผ่าน เพราะว่าดิฉันไม่มีดั้ง ขาดคุณสมบัติข้อนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นคือกังวลมากเลยนะ ทั้งนั้นที่ผ่านมาตลอดชีวิตเนี่ย สิบห้าปีเนี่ยนะ ไม่เคยรู้สึกกังวลอะไรมาก่อนเรื่องดั้ง แต่พอเราเอาไปเทียบกับเขาอะ เราก็อ้าว เราขาดแล้วนี่จากนั้นก็เริ่มสังเกตคนรอบตัวละ ใครแม่งมีดั้งไม่มีดั้งมั่ง ขึ้นรถสองแถวเนี่ยนั่งตรงข้ามกันอย่างเงี้ย กูสังเกตทุกคนเลยใครมีดั้งไม่มีดั้ง ก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตว่าวิธีการทดสอบอยากรู้ว่าตัวเองอะมีดั้งหรือไม่มีดั้งให้ทำยังไง นอกจากจะเห็นได้ด้วยตาเปล่าให้ทำยังไง เขาบอกว่าให้คุณอะเอามือทาบจมูกแบบนี้นะคะ ตรงหว่างคิ้วไปปลายจมูก จากนั้นให้เอานิ้วเนี่ยสอดตรงเนี้ย ระหว่างดั้งเนี้ยถ้าเกิดว่านิ้วอะสามารถแบบอีออีอแบบว่าสีซออย่างเงี้ยได้อะแปลว่าคุณไม่มีดั้ง ดั้งคุณว้าววุบเข้าไปอย่างนี้ ซึ่งแต่ก่อนดิฉันเนี่ยโอ้โห สบายกับ แบบนี้เลยนะคะ ก็ไป search วิธีการแต่งหน้าในอินเทอร์เน็ตก็ได้รู้จักการไล่ดั้งค่ะ เออ การไล่ดั้งคือเอาสีสีน้ำตาลเข้มที่ไม่มีประกายมาทาตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็เอาสีขาวมุก สีมุกเนี่ยมาตรงสันตรงเนี้ยปึ๊บอย่างเงี้ย หุยสวยมีดั้งคือถ่ายรูปเนี่ยสวยมาก ก็รู้สึกพอใจในตัวเอง จากนั้นมีอยู่วันหนึ่งค่ะ เดินผ่านหน้าแผงนิตยสาร แล้วตุ๊กกี้คือสวยมาก คือสวยผิดหูผิดตา เสร็จแล้วเนี่ยเออแล้วก็หยิบนิตยสารขึ้นมาก็เปิดเปิดดูข้างในอุ้ยสวยสวยสวยตุ๊กกี้อุ้ยสวยผอมลงอุ้ยถึงแม้ว่าหันมาหน้าตรงอ่ะตุ๊กกี้จะมีดั้งเพราะว่าเขาไล่ดั้งนะคะ แต่ว่าพอหันหันข้างไปแบบเนี้ยดั้งมันวุบเข้าไปอ่ะ แล้วก็โอ๊ยสงสัยเราคงเป็นแบบตุ๊กกี้จริงๆว่ะ ถึงแม้ว่าจะแต่งหน้าไฮไลท์พุ่ง shading คม แต่ว่าพอหันหันข้างไปอ่ะ มันไม่มีมันก็คือไม่มีอ่ะจะสามมิติหลอกตายังไงใช่ไหมคะ จากนั้นก็เริ่มหัดดึงดั้งค่ะ เออเพิ่งมาดึงดั้งตอนอายุ สิบห้า สิบหก เนาะ บอกช้าเกินไปไหมเธอ ดั้งก็ไม่ขึ้นแต่ทีเนี้ยก็เริ่มปรึกษาพ่อแม่แล้วแบบอืมหนูอยากเสริมจมูกอ่ะพ่อแม่เสริมทำไมหนูน่ารักแล้วเนี่ยหนูสวยแบบหนูสวยที่สุดหนูน่ารักที่สุดหนูจิ้มลิ้มหนูจุ๋มจิ๋มนึกออกมาพ่อแม่เนาะนึกถึงไอ้นี่เลยอะสารคดีของแบกินอะที่หยิบสัตว์หน้าตาอัปลักษณ์ขึ้นมา แล้วก็แบกินก็พูดหน้าตาอย่างเธอน่ะ คนที่มองว่าเธอน่ารักก็คงจะมีแต่พ่อแม่เธอเท่านั้นแหละ <laughs> นั่นแหละกูเลย กูเลยนะคะ แล้วจากนั้นอะเราก็เริ่มแบบ panic แล้วอะรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบ เป็นคนพิการอะ
ซึ่งมีเรื่องนึงที่น่าแปลกค่ะ ก่อนหน้าที่เราจะรู้ตัวว่าเราเป็นคนไม่มีดั้งเนี่ย ไม่เคยมีใครล้อเราเลยนะ ว่าเราเป็นคนไม่มีดั้ง แต่พอเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนไม่มีดั้งอ่ะ มีแต่คนล้อเรา อุ๊ย นอนตะแคงแล้วเดี๋ยวลูกตามันจะไหลรวมกัน อุ๊ย หายใจยังไงเนี่ย ไม่มีดั้ง ดั้งแหมบ แต่ของคนจะมาโฟกัสเรื่องตัวดำ มันเหมือนกับว่าพอเรามองเห็นจุดบกพร่องปุ๊บอะ แล้วพอเราเอามาเป็น panic อะ แล้วมันควรจะมีพลังงานการแรงดึงดูดอะไรอะ ให้คนเห็นอะ เหมือนกับคุณเคยไหมคะ วันหนึ่งอะ คุณมีสิวขึ้นมา ถ้าเกิดคุณรู้สึกเฉยๆกับสิวอะ ก็จะไม่มีใครอะไร แต่ถ้าคุณรู้สึกกังวลใจแบบ แม่งสิวขึ้น สิวขึ้น สิวขึ้น เม็ดนึงอะ คนก็จะแบบ โอ๊ย สิวขึ้นหรอ โอ๊ย ทำอะไรมาไม่สิวขึ้น แบบมีแต่คนโฟกัส เพราะว่าคุณไปโฟกัสมัน แล้วมันเหมือนมันควรจะมี energy อะไรบางอย่างค่ะ
เราก็ไปเรียนพิเศษค่ะ เราก็ได้เจอจากคนหลากหลายโรงเรียนอ่ะ ไม่ว่าจะจากโรงเรียนคอนแวนต์สวนกุหลาบหอวางโรงเรียนดังๆ ก็มาเรียนพิเศษกัน แล้วก็หุยแม่ง หน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลยว่ะ มีดั้งกันทั้งนั้นเลยอ่ะ เออ ถึงมีมากมีน้อยแม่งก็มี เริ่มรู้สึกอาย อายที่ตัวเองไม่มีดั้ง เชื่อไหม วันไหนนะ ไปเรียนพิเศษสายอ่ะ คือเปิดประตูห้องเข้าไปอ่ะ แล้วทุกคนอ่ะเขานั่งอยู่ในห้องกันหมดแล้วอ่ะ เราจะเอาผ้าเช็ดหน้ามาทำแบบเนี้ย แล้วเราก็ปิดจมูกอย่างเงี้ย แล้วเราก็เดินเดินเดินก็ไปหาที่นั่งแบบเนี้ย ทุกคนก็แบบเหมือนสงสัยแบบเฮ้ย กูตัวเหม็นอะไรหรือเปล่า กูแบบ มีกลิ่นตัวหรือเปล่าทำไมทำไมอีนี่เดินมาแล้วเอาผ้าเช็ดหน้ามาปิดจมูกแบบนี้แต่ในสมองของเด็กหญิงบุ้งนะตอนนั้นนะก็คิดแบบว่าอุ้ยเขาอาจจะมองว่าแบบเราเป็นคนอ่อนแอแบบบางแบบเป็นโรคภูมิแพ้ ต้องเอาผ้าเช็ดหน้าปิดจมูกอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวแบบแพ้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนั้นต่อมานะคะก็เลยมีเงื่อนไขกับพ่อแม่ว่าอย่างนี้ได้ไหมถ้าถ้าหนูเอ็นติดอะให้หนูเสริมจมูกได้ไหมพ่อแม่ก็ตั้งเงื่อนไขมาเลยบอกว่าได้แต่จะต้องสอบติดมหาลัยรัฐบาลในกรุงเทพเท่านั้นและตอนนั้นคณะที่เราอยากเข้าคือนิติศาสตร์คือกฎหมายแล้วคิดดูดิในกรุงเทพเหลือนิติจุฬานิติธรรมศาสตร์นิติมเกษตรแค่นี้นะมหิดลศิลปากรมสวที่อยู่กรุงเทพอะไม่มีนิติศาสตร์เพื่อดั้งของเราเพื่อซิลิโคนฉันจะต้องสู้สู้เพื่อซิลิโคน
จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด
หลายๆคนนะคะอยากจะเรียนนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยชั้นนำในกทมเพื่อที่ว่าจะได้เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เพื่อที่จะได้รักษาความยุติธรรมแต่ดิฉันทำเพื่อซิลิโคนค่ะในที่สุดวันประกาศผลสอบออกมาดิฉันก็สอบติดนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะบอกตรงๆว่าอันดับหนึ่งเราก็เลือกนิติธรรมศาสตร์นะเราก็ไปสอบตรงแต่ว่าไม่ผ่านนะคะแล้วเราก็ติดนิติศาสตร์มเกษตรนะติดโดยการยื่นตรงนะคะจากนั้นก็แบบเฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้วอย่างเงี้ยแล้วพอแบบเราเอ็นติดแล้วใช่ไหมเราก็ search หาข้อมูลว่าทำดั้งที่ไหนดีซึ่งสมัยก่อนอ่ะการทำดั้งมันไม่ได้แพร่หลายเท่านี้นะมีหมอเฉพาะทางไม่กี่ท่านโรงพยาบาลดังๆก็โรงพยาบาลยันฮีสวยงามคลินิกจมูกที่เราอยากทำอ่ะคือเราอยากทำแค่นิดเดียวอ่ะคือขอแค่นิดเดียวขอแค่เนี้ยทำท่าเนี้ยแล้วไม่เป็นสีซ้อยควายฟังอ่ะพอคือบางคนอ่ะเขาแบบว่าเวลาเขาทำศัลยกรรมเขาอาจจะแบบอุ้ยไหนๆทำทั้งทีนึงอ่ะเอาดั้งโด่งให้เป็นดั้งแขกเอาตาโตให้คมเป็นแขกเอานมโตให้แบบตุ้มไปเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับเราอ่ะเราขอแค่นิดเดียวให้มันแบบเติมเต็มอ่ะเพราะเราไม่อยากให้หน้าเราเปลี่ยนมากใช่ไหมคะเราก็ไปหาดูหมอหลายๆท่านเราก็จะไป search ดูรีวิวนะคะที่เว็บไซต์ดั้งโด่ง ดอท คอม ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่แบบตรงเป้ามาก <laughs> ส่วนคุณหมอที่ทำดั้งนะคะให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของแพทยสภาค่ะแล้วก็ search ชื่อจริงนามสกุลของคุณหมอเข้าไปนะคะว่าคุณหมอคนนี้เขาเป็นหมอจริงๆหรือเปล่าหมอบางคนนะคะเขาอุ๊ยมีฝีมือดีมากผ่าตัดออกมาสวยงามแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นหมอศัลยกรรมก็มีนะคะหรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นหมอเลยเขาเป็นแค่พยาบาลแต่ว่าเขาแบบครูพักลักจำหรือว่ามีฝีมือแล้วก็สามารถทำออกมาได้สวยๆอ่ะมันมีนะคะเคสแบบนี้ค่ะมีหมอสองท่านที่เขาจะรับทำแต่แบบจุ๋มจิ๋มคือเป็นหมอที่เขาจะไม่ทำโด่งให้ค่ะชื่อว่าหมอคมกฤษกับหมอพีระนะคะหมอคมกฤษก็มีคลินิกของเขาคือเราก็ดูรีวิวของเขานะรีวิวคนที่ทำมาจมูกก็จุ๋มจิ๋มแต่ส่วนมากก็จะเป็นปลายหยดน้ำนะคะแบบว่าคมกริชสมชื่อคุณหมอเลยค่ะอีกท่านหนึ่งก็คือคุณหมอพีระนะคะแกศัลยกรรมอยู่ที่โรงพยาบาลนนทเวชนะคะอะตอนนั้นอะเราก็คิดว่าเอ้ยทำโรงพยาบาลมันดูน่าเชื่อถือกว่าเราก็แบบเดินเข้าไปโรงพยาบาลคนเดียวเลยเด็กอายุสิบเจ็ดอะเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลคนเดียวเลยค่ะ reception ก็ถามว่าเออคนไข้ป่วยเป็นอะไรคะ แล้วก็แบบมาเสริมจมูกค่ะ เข้าใจไหมคือมันเป็นโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นมันรักษาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะทำคลอด ไม่สบาย เป็นมะเร็งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าเราแบบเดินเข้ามาถามคนไข้เป็นอะไรคะ เออเอามาเสริมจมูกค่ะ เออ ก็เขินนะ แต่แบบ reception เขาคงชินอ่ะ เขาก็โอเคเชิญเราขึ้นไปในส่วนของการศัลยกรรมนะคะ แล้วก็เข้าไปคุยกับคุณหมอ คุณหมอก็เออดูหน้าดูตาอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็บอกว่าเราเป็นคนเนื้อจมูกน้อย เพราะฉะนั้นน่ะอย่าทำโด่ง เพราะว่าถ้าทำโด่งอ่ะมันมีสิทธิ์ทะลุได้นะคะ แล้วก็แบบตอบโจทย์หนูมากเลยค่ะคุณหมอ เพราะว่าหนูไม่ได้อยากทำโด่ง แล้วหนูอยากจะทำแบบว่าขอทำครั้งเดียวแล้วทำไปตลอดชีวิตอ่ะ คุณหมอว่าอุ้ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอ หนูจะมีอายุอยู่เท่าไหร่ล่ะ หนูคิดว่าหนูจะมีอายุอยู่เท่าไหร่ แล้วบอก ก็สักร้อยปีก็พอคุณหมอ <laughs> คุณหมอ หนูจะอยู่ร้อยปีเลยเหรอ บอกค่ะ คือชื่อจริงเรานะคะ ธริตีแปลว่าสามแผ่นดินนะคะ อืม นี่อยู่มาสองแผ่นดินแล้วนะ เหลืออีกหนึ่งแผ่นดิน เสร็จแล้วทีเนี้ยคุณหมอเขาก็ให้ดูซิลิโคนมีสองแบบ จะเป็นซิลิโคนแบบญี่ปุ่น แล้วก็ซิลิโคนแบบอเมริกา ซิลิโคนของญี่ปุ่นจะราคา หมื่นสองพัน ของอเมริกาจะ สองหมื่น ตัวซิลิโคนนะคะ มันจะเหมือนยางลบเลยค่ะ คือมันจะแข็งแต่ว่ายืดหยุ่นได้ แต่ว่าถ้าเกิดของอเมริกามันจะ soft กว่าของญี่ปุ่นนะคะ เราก็คิดว่าญี่ปุ่นมันก็น่าเชื่อถืออยู่แล้ว แล้วทำกับโรงพยาบาล ทำกับหมอพีระ เออ ก็ทำของญี่ปุ่นก็พอนะคะ คุณหมอก็บอกว่าหนู หนูอายุไม่ถึง ยี่สิบ นะ ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ต้องมีผู้ปกครองมาเซ็น เราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวหนูขอกลับไปคุยไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่างั้นภายในวันพรุ่งนี้ ห้าโมงเย็นหนูจะต้องโทรมา confirm โรงพยาบาลนะคะ เออ จะได้ล็อกคิวไว้ให้ ถ้าไม่เอาคิวนี้เนี่ยก็คือรออีกเป็นเดือน เออ กดดันสุดๆ hard sell หรือเปล่า ก็บอกพ่อแม่ว่าจำได้ไหมที่เราเคยสัญญา พ่อแม่ก็แบบทำเบลอๆลืมๆแบบ สัญญาอะไร อ้าว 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 ก็บอกว่าที่จะบอกให้หนูไปทำดั้งไงนะหนูเอ็นติดนะ พ่อแม่ก็แบบจะดีเหรอลูก เนี่ยหน้าตามันก็แบบจุ๋มจิ๋มอยู่แล้ว หมอโอ้ยใครๆเขาก็มีดั้งกันนะทำไมหนูไม่มีดั้งอ่ะ พ่อแม่บอกคนไม่มีดั้งก็มีเยอะแยะไป <laughs> ไม่ยอมสัญญาต้องเป็นสัญญาไม่รู้แหละเราก็บอกไม่รู้แหละหนูอ่ะนัดหมอไว้แล้ว <laughs> เอะอะมะเทิงนะ แล้วตอนนั้นที่คุยกับพ่อแม่นะคะ เป็นการคุยกันบนรถ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเครียดมากอ่ะ คุณเคยทะเลาะกับแฟนบนรถมา อยู่กันที่แคบๆสองคนอ่ะ แล้วหนีลงไปไหนไม่ได้อ่ะ แล้วเนี่ยอยู่กับพ่อแม่ พ่อแม่สองคนอ่ะ ลุมว่าแบบอย่าทำเลยลูกหนูสวยแล้ว <laughs> แล้วคือณตอนนั้นอ่ะ บ่ายสี่โมงเย็นอ่ะ คือหมอให้ confirm ห้าโมงเย็นนะ พ่อแม่ก็แบบโอเค ได้ แล้วก็แบบโอเค ดีใจมากเลย ก็โทรไปที่คลินิก พนักงานโอเปอเรเตอร์บอกว่า ก็พี่รอน้องทั้งวันเห็นน้องไม่โทรมา พี่ก็เลยเอาคิวของน้องไปให้คิวทำนมแล้ว โอ้พี่ไม่ได้นะ ยังไม่ห้าโมงเย็นเลย อยู่ๆมาปัดคิวหนูทิ้งอย่างนี้ได้ยังไง หนูไม่ยอม หนูไม่ยอมยังไง หนูก็ไม่ยอม สุดท้ายเราก็ได้คิวค่ะคุณขาก่อนถึงวันทำจริงนะคะ เราก็เข้าไปดูรีวิวต่างๆอะค่ะ ที่เขาทำดั้งอะใครนะคะที่ยังไม่เคยทำศัลยกรรมมาก่อนอะให้ไปดูรีวิวก่อนนะ คุณจะได้ทำใจกับภาพสยดสยอง เพราะว่าส่วนมากพวกคลินิกต่างๆ เวลาเขาเอารูป before after มาลงอะมันก็คือตอนดั้งแบนกับดั้งโด่ง แต่ว่าระหว่างทางเนี้ยตอนพักฟื้นนี่แหละน่ากลัวที่สุด คนจะถอดใจที่สุด เพราะหน้าตาของคุณมันจะน่าเกลียดมาก มันจะมีเลือดคั่งเหมือนคนเป็นเลือดกำเดาไหล หน้าตาบวมตุย ให้คุณอะดูภาพเนี้ยจนชินตาดูมันทุกวันทุกวันทุกวัน ยอมรับเลยนะวันแรกที่ดูภาพพวกเนี้ยนอนไม่หลับเลยค่ะ เห็นคนแบบเอาผ้าก๊อซมาติดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรับไม่ได้ แต่พอดูไปดูมาก็เริ่มชิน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 โอเค จนถึงวันทำดั้งแล้วค่ะ พอถึงวันนัดแล้วนะคะ เราก็ไปถึงโรงพยาบาลนนทเวชนะคะ โรงพยาบาลนนทเวชเนี่ยอยู่ติดกับเดอะมอลล์งามวงวานนะคะ พอเราไปปุ๊บพยาบาลเขาก็เรียกเราว่าคนไข้เชิญนั่งรอทางนี้ค่ะ แล้วเราก็แบบคนไข้ กูไม่ได้เป็นไข้ กูไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยใดๆ <laughs> กูแค่ไม่มีดั้ง แล้วก็ไปนั่งรอที่ห้องรอเชือดค่ะ พอถึงเวลาปุ๊บคุณหมอก็จะบอกให้เราไปล้างหน้านะคะ product ที่เขาใช้ในการล้างหน้านะคะ เขาใช้ของนูโทรจีน่าค่ะ แปลว่านูโทรจีน่าเนี่ยมันก็คงจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่โรงพยาบาลแนะนำให้ใช้นะคะ ว่ามันล้างซึมเข้าไปถึงแบบว่าใต้หนังกำพร้าทะลุเข้าไปถึงเซลล์อะไรอย่างนี้นะคะ ก่อนผ่าเราก็ถามคุณหมอนะคะ คุณหมอถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมา แบบว่าเป็นแบบเคสหลุดอะไรอย่างเงี้ย เออทำขึ้นมาแล้วมันไม่สวยไม่สมประกอบอะคุณหมอจะว่ายังไง <laughs> คุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นความผิดของหมอ เดี๋ยวหมอเคลมให้ฟรี เออ แต่ถ้าเกิดเป็นความผิดของเรา อย่างเช่น เออ ระหว่างพักฟื้นเขาห้ามดื่มแอลกอฮอล์ แล้วเราไปดื่มแอลกอฮอล์ เขาจะไม่รับเคลมนะคะ ซึ่งคุณหมอน่ารักมากเลยนะ เขาให้เบอร์โทรศัพท์มือถือส่วนตัวของเขามาด้วยอะค่ะ ค่ะ เขาบอกว่า เออ ถ้ามีอะไรขึ้นมาไม่สบายใจอะไรก็โทรมานะคะ ก่อนเข้าผ่าตัดเขาก็จะให้ทานยานอนหลับค่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็ให้เราขึ้นเตียงค่ะ ก็มีคุณหมอหนึ่งคนนะคะ หมอพีระ แล้วก็พยาบาลนะคะ เขาถามว่าง่วงยัง แล้วบอกไม่ง่วงค่ะ ไม่ง่วง จากนั้นนะคะ เขาก็ฉีดยาชาค่ะ เราไม่แน่ใจว่าฉีดตรงไหน แต่เราเจ็บตรงปากอะ เจ็บแบบเจ็บสุดๆอะ เจ็บเหมือนโดนมดตะนอยหรือมดคันไฟกัดอะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนเหมือนช่วงเนี้ยมันบวมอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นอะคุณหมอเขาจะทำอะไรอะจับยังไงอะเราก็ไม่รู้สึกเลยนะคะ แต่ก่อนเราก็สงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ยัดยังไงวะ ใส่ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ผ่าตรงนี้แล้วใส่หรือยังไง ก็คือไม่ค่ะ คุณหมอเขาจะเปิดรูจมูกตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาซิลิโคนอะยัดใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ กรรมวิธีที่คุณหมอทำอะเราไม่หลับเลย ยานอนหลับไม่ได้ผลค่ะคุณขา ดิฉันรู้สึกตัวทุกอย่าง แค่ดิฉันหลับตา แล้วคุณหมอพยาบาลก็คุยกันสัพเพเหระ โอ้ยดูละครเรื่องเมื่อคืนนี้ไหมโอ้ยนางเอกแบบสวยมาก ซึ่งเราแบบนอนเป็นผักเป็นปลาอยู่บนเตียง คือทำไมคุณหมอเขาชิลอะไรขนาดนั้นน่ะ สังเกตมาเวลาหมออ่ะ หมอขนาดหมอฟันน่ะ เวลาไปทำฟันอ่ะ แม่งก็ชอบคุยกับผู้ช่วยดูดน้ำลายอ่ะ เหมือนการทำงานของเขามันเป็นเรื่องที่แบบชิลๆสบายๆนะคะ จากนั้นนะคะ เวลาเอาซิลิโคนเข้าไปอะค่ะ เขาก็จะเอาอะไรก็ไม่รู้มาตอกกึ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 กให้แบบให้มันเข้าไปแบบเนี้ย เออ จากนั้นก็เย็บปิดเปิดเรียบร้อย ไม่เกิน ยี่สิบห้า นาที ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เสร็จ เร็วมาก ไปละ หมื่นสองพัน ลองคิดดูดิ ภายใน ยี่สิบห้า นาทีหมอสามารถทำเงินได้ หมื่นสองพัน อ่ะ แล้วพอคุณหมอทำเสร็จปุ๊บ กูหลับ <laughs> ยานอนหลับออกฤทธิ์กวนตีนไหม เราก็หลับจนไปถึงบ้านเลยนะคะ ตอนแรกๆมันจะไม่รู้สึกอะไร แล้วพอยาชามันเริ่มหมดฤทธิ์อ่ะ เราจะรู้สึกตึงอ่ะ มัน มันตึงมากเลยนะ เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะพื้นผิวมันเป็นพื้นผิวที่เรียบแบบเนี้ย แล้วอยู่ๆอ่ะมีอะไรสิ่งแปลกปลอมอ่ะยัดเข้าไปอ่ะ มันก็จะตึงมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วพอหลังจากนั้นหน้าเราก็เริ่มเป็นตุ๊กเท่งค่ะ ตรงนี้เริ่มจะใหญ่ขึ้น แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะช้ำ ช้ำเป็นเหลืองๆเขียวๆ ถามว่าทำไมถึงช้ำ เพราะว่าเวลาที่คุณหมอทำอ่ะ เขาจะต้องใช้กำลังอ่ะในการแบบดันตอกเข้าไปอ่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนเอาง่ายๆเหมือนถูกต่อยอ่ะ อ่ะ เขาผ่าเขากรีดเขาแหกเขาแหวกยัดซิลิโคนเข้าไปข้างในเนาะ ก็พักฟื้นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ระหว่างพักฟื้นนะคะ เราจะต้องนั่งหลับค่ะ คือเหมือนนอนบนรถทัวร์ค่ะ ห้ามนอนตะแคง เพราะว่าตอนนี้ซิลิโคนกับกระดูกเรากับผังผืดอ่ะมันยังไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรานอนตะแคงปุ๊บอะซิลิโคนมันอาจจะไหลได้นะคะ แล้วก็ทำให้จมูกเบี้ยวได้นะคะ ในระหว่างพักฟื้นนะคะ คุณจะไม่สามารถที่จะล้างหน้าได้ คือเอาผ้าชุบน้ำเช็ดๆผ่านๆได้นะคะ สระผมไม่ได้นะ ก็คือต้องทนเหนียวอ่ะหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ แปรงฟันก็อ้าปากได้เล็กน้อยนะคะ ระหว่างนี้เราก็ขยันประคบเย็นค่ะ เพื่อให้มันยุบลงเร็วๆนะคะ ณ ตอนนั้นอะเรารู้สึกเหมือนเป็นคนป่วย เหมือนเป็นคนไม่สบาย ไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยอะเราไม่เข้าใจอะคนที่เขาเสริมจมูกอะแล้วเขาสามารถเดินตะตะและตะแต่ไปไหนตอนไหน ไปจตุจักรไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเขานั่นยังไง เพราะว่าเราของเราอะมันแบบ เอ้า เดี๋ยวเลือดไหล เดี๋ยวต้องซับเลือด ซับเลือดอะค่ะ ยกของหนักก็ไม่ได้แบบกลัวแผลมันฉีกอะค่ะ คือจะออกไปสระผมที่ร้านสระผมอะเรายังไม่ไปเลยนะคะ เรากลัวว่าแบบเดี๋ยวน้ำมันจะเข้าแล้วเดี๋ยวมันจะติดเชื้ออะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อายเขาด้วยอะค่ะ หน้าตาเป็นตุ๊กเท่งนะคะ ออกไปหาจักรแหล่นหรือยังไง
แล้วช่วงตอนพักฟื้นเนี่ยแหละค่ะ คนส่วนมากจะจิตตก บางคนแบบเฮ้ยกูไม่เอาแล้วกูจะไปเอาจมูกออกไม่ไหวกูรับหน้าตัวเองไม่ได้ แต่โชคดีว่าเราอะดูรีวิวมาเยอะนะคะ ก็เลยพอทำใจได้ เพราะฉะนั้นต่อมาเวลามีเพื่อนที่มหาลัยคนไหนที่เขาจะไปเสริมจมูกอะแล้วช่วงพักฟื้นอะเขาจะโทรมาหาเราตลอดเลยนะว่าแบบแกวันนี้มันบวมมากเลยนะเว้ยมันบวมเกินไปแล้วแกเลือดมันไหลนะเว้ยแล้วแบบเออมันเป็นอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวก็หายใจเย็นๆจริงๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือต้องแบบคอยปลอบใจเพื่อนนะคะ
พอซิลิโคนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่แล้ว ตอนแรกๆอ่ะมันจะโด่งกว่าตอนนี้ที่คุณเห็นนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ เออ ตอนนั้นเพิ่งทำดั้งได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เราก็ออกไปนอกบ้านใช่ไหม เราก็อยู่บนสะพานลอยอ่ะ แล้วมีรุ่นน้องที่โรงเรียนอ่ะ เขาอยู่ตรงป้ายรถเมล์อ่ะ เขาแบบ เอ้าพี่บุ้ง ทำจมูกมาเหรอ เนี่ย พี่บุ้งเดินมา หนูเห็นจมูกพี่บุ้งอะเด่นมาตั้งแต่อยู่บนสะพานลอยเลย เสีย self อะเราเป็นคนหัวโบราณนะ เป็นคนที่ทำจมูกแล้วอยากให้มันเนียนเป็นธรรมชาติอะเออทั้งที่รู้แหละคงเป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แบบว่าไม่ได้อยากแบบว่าอุ๊ยอีนี่แท่งซิลิโคนเดินมา จากนั้นเราก็ไปตลาดปากเกร็ดอ่ะกูก็แบกรับความอับอายอัปยศนี้ กูนั่งสองแถวไปตลาดปากเกร็ดไปตลาดปากเกร็ดปุ๊บไปเจออาจารย์ อาจารย์โรงเรียนปากเกร็ดว่าอาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์หันมามองหน้าบอกว่าแหมลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยเรียนจบปุ๊บดั้งโด่งปั๊บเลยนะ เสีย self อีกครั้งที่สองเออแปลกมะแต่ก่อนกูเสีย self เพราะกูไม่มีดั้งตอนนี้กูเสีย self เพราะกูดั้งโด่ง
ณสมัยสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ การศัลยกรรมมันก็ยังไม่แพร่หลายขนาดนั้นเนาะ เราก็โดนแซวอีกอะนั่งรถไปกับเพื่อนอย่างเงี้ย แล้วเรานั่งเบาะข้างคนขับเงี้ย แล้วแดดมันส่องอะก็มีเพื่อนแซวแบบบุ้งระวังนะแดดส่อง เดี๋ยวพลาสติกละลาย ตอนกูไม่มีดั้งกูก็โดนล้อพอกูมีดั้งกูก็โดนล้ออะไรวะ
ทำจมูกมาได้ประมาณสามเดือนนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา เราเห็นว่าแบบในโพรงจมูกอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบก้อนเลือดอะค่ะ เหมือนเวลาเราเป็นเลือดกำเดาอย่างเงี้ย เหมือนเลือดกำเดาไหล แล้วแบบมันจะมีแบบเลือดคั่งอยู่ในจมูกค่ะ เราก็สงสัยค่ะ เราก็เลยถามหมอว่าเฮ้ยหมอมันสามเดือนแล้วนะ มันน่าจะเข้าที่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็จะแนะนำให้ไปซื้อมันเป็นขี้ผึ้งอะค่ะ คอยเอาสำลีพันขี้ผึ้งแล้วก็เช็ดทำความสะอาดจมูกนะคะ แล้วพอต่อมามันก็คือมันก็โอเคนะคะ ตอนนี้ก็คือ happy กับจมูก สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือคนรอบข้างเขารู้สึกว่าเขาไม่ชินกับหน้าใหม่ของเรา คนแรกเลยคือแม่เรา เดิมทีเราอะนะหน้าเหมือนพ่อหมดเลย มีอย่างเดียวที่เหมือนแม่ก็คือไม่มีดั้ง แล้วพอเรามีดั้งขึ้นมาปุ๊บหน้าเราเนี่ยเหมือนพ่อร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับถ่ายเอกสารกันออกมาเลยนะคะ แม่เราเขาก็บอกว่านี่ไม่ใช่ลูกแม่ เราก็แบบแม่อะไรอะอะไรอย่างเงี้ย เออก็ขำๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นอะแกพูดบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น เหมือนประมาณว่าทั้งหน้าของเราเคยมีส่วนประกอบคือจมูกที่เป็นของแม่ แล้ววันหนึ่งอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะ แล้วเขาก็แบบพูดบ่อยมากเลยแบบนี่ไม่ใช่ลูกแม่ สวยนะแต่ไม่ใช่ลูกแม่ แล้วแบบมันก็เริ่มแบบอุ้ยเริ่มเจ็บๆนะแม่แม่พูดบ่อยหนูเริ่มเจ็บแล้วนะจนวันหนึ่งเราก็บอกกับแม่ว่าแม่แม่พูดแบบนี้หนูเสียใจนะมาบอกหนูว่าหนูไม่ใช่ลูกแม่อย่างเงี้ยเออแล้วหลังจากนั้นแม่ก็ไม่พูดคำนี้อีกเลยแล้ว แม่ก็คงจะชินกับหน้านี้แล้วนะคะสิบกว่าปีถ้าแม่ยังไม่ชินหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะแม่ ก็คือมีคนอะมาชอบเรา แล้วหลังจากนั้นอะเขาก็ไม่ได้ชอบเราอีกต่อไป เขาบอกว่าบุ้งเธอสวยขึ้นนะ แต่แบบ มันไม่ใช่คนที่เราเคยชอบอะ เราก็แบบกูผิดเหรอ เหมือนกับว่าเออเขาอาจจะชอบหน้าตาบูบี้อันเก่าของเราอย่างเงี้ยค่ะ เราเชื่อว่าคงจะมีหลายๆคนที่มีประสบการณ์แบบนี้นะคะ คือไปทำศัลยกรรมมาแล้วคนรอบตัวยังรับกับหน้าใหม่ไม่ได้ ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณหมอพีระเขาก็ได้ออกไปเปิดคลินิกของตนเองนะ ชื่อคลินิกว่า พี เอส ซี Clinic นะคะ อยู่ใกล้ๆกับมหาลัยหอการค้าค่ะ ซึ่งเราก็คิดว่าเออมันมันก็ดีแหละที่ที่คุณหมอไปเปิดคลินิกเองนะคะ เพราะว่าลองคิดดูดิภายใน ยี่สิบห้า นาทีหมอสามารถทำเงินได้ หมื่นสองพัน อ่ะ และนี่นะคะก็คือประสบการณ์การทำศัลยกรรมของเรานะ บางคนถามว่าเคยดัดฟันไหม เราไม่เคยดัดฟันนะคะ ตอนเด็กๆเป็นเด็กฟันดำด้วยตรงเนี้ยเขาจะล้อกันว่าฟันเป็นไฝนะคะ อย่างพี่ชายเราเนี่ยโหยฟันเก่งกับแง่งขิงอย่างเงี้ยนะคะ เออมันแล้วแต่พันธุกรรมเนาะ
อี พี หน้านะคะเราจะมาเล่าเรื่องการฉีดโบท็อกซ์ค่ะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ที่ฝรั่งเศสค่ะ อย่าลืมติดตามฟังกันอยู่นะคะ อี พี เดียวเรื่องศัลยกรรมมันไม่พอจริงๆค่ะ
วันนี้นะคะผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you.